เมื่อโอกาส ของมิจฉาทิฏฐิมีมากกว่า เพราะความนิยมในโลกมีในทางนั้นมากกว่า จิตใจก็เป็น มิจฉาทิฏฐิ ไปทั้งเนื้อทั้งตัว มีมิจฉาทิฏฐินั่นแหละเป็นตัวจิตใจเสียเอง ก็เลยหมดทางที่จะแก้ ผู้ที่มีบุญที่สุด ก็คือเกิดมาในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิย่อมมีอะไรอะไรเป็นความถูกต้อง แวดล้อมอยู่ทั่วไปหมด เด็กๆเกิดมาในตระกูลเช่นนั้นเรียกว่ามีบุญ หรือมีบุญมาแต่กำเนิด เมื่อมีบุญมาแต่กำเนิดอย่างนี้ มันก็ง่าย แต่เดี๋ยวนี้ โดยทั่วไป ในทุกบ้านทุกเรือนไม่ได้สนใจ ในเรื่องของ สัมมาทิฏฐิ ถือลัทธิเอาแต่ได้เข้าว่า ขยายความต้องการออกไป จนรายรับหรือรายได้ไม่พออยู่เสมอ แล้วจะเอาจิตใจไหนมาสนใจ เรื่องสัมมาทิฏฐิเป็นต้น มิจฉาทิฏฐิก็ครองโลก ความระส่ำระสาย นานาชนิดเหลือที่จะกล่าวได้ ก็เกิดขึ้นเต็มไปหมด จนกลายเป็นโลกของกิเลสเป็นบ้านเป็นเมืองของกิเลสเป็นประเทศของกิเลส คนที่เดินได้ทุกคนเหล่านี้ก็เป็นทาสของกิเลส แต่แล้วก็ยังมีหน้ามาพูดว่า เราเป็นคน ของโลกบ้าง เป็นคนของศาสนาบ้าง เป็นคนของประเทศชาติบ้าง เป็นคนของหมู่บ้านนั่นหมู่บ้านนี่ที่หวังความเจริญต่อหมู่บ้านนั่นบ้านนี่บ้าง โดยที่แท้แล้ว เขาเป็นคนของกิเลส ไม่มีใครเป็นคนของโลกเหมือนที่ปากพูด ไม่มีใครเป็นคนของศาสนาของประเทศชาติเหมือนปากพูด ไม่มีใครเป็นคนของบ้านเมืองหรือหมู่คณะ ของเขาเลย เพราะเขาเป็นคนของกิเลส ไม่มีตัวเอง ที่เป็นตัวเอง มีแต่ตัวที่เป็นของกิเลสทั้งนั้น เมื่อไม่มีตัวเองเป็นตัวเองแล้วจะเอาไปเป็นของใครที่ไหนได้ ดีแต่จะเอากิเลสเป็นตัวเองเอาตัวเองเป็นกิเลส แล้วก็ป่วยการที่จะพูดว่าเป็นคนของโลกทำประโยชน์แก่โลกเป็นคนของศาสนาทำประโยชน์ของศาสนา เมื่อเป็นคนของประเทศชาติทำประโยชน์แก่ประเทศชาติ นั่นเป็น เครื่องมือบังหน้าหากินให้แก่กิเลส เพราะว่าตัวเองก็เป็นกิเลสกิเลสก็เป็นตัวเอง ทำอะไร ก็เพื่อกิเลส ซึ่งเป็นตัวเอง ถ้าอ้างประเทศชาติศาสนาหรือโลกเป็นส่วนรวมก็เป็นเครื่องบังหน้าไปหมด ลองพิจารณาดู ให้ลึก ให้กว้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็จะสลดสังเวชอย่างยิ่ง ในข้อที่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเป็นคนของศาสนาไม่มีใครเป็นคนของประเทศชาติ ไม่มีใครเป็นคนของโลก สมัยก่อนก็ยังมีพระโพธิสัตว์เป็นคนของโลกเป็นคนของศาสนาหรือเป็นคนของคนทุกคน เดี๋ยวนี้เรามีบุคคล ที่ดำรงตน อยู่ในความหมายของ ความเป็นโพธิสัตว์ กันที่ไหนบ้าง ดังนั้น ก็ควรจะถือว่า เรามีแต่ คนที่อ้างนั่นอ้างนี่ เป็นเครื่องแก้ตัว หรือเป็นเครื่องมือบังหน้าสำหรับหาประโยชน์ใส่ตัว แล้วโลกนี้มันจะเป็นอย่างไร จะเรียกว่าถึงขั้นวิกฤตการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดได้หรือยัง ถ้ามองดูกันในทางวัตถุก็ยังจะเป็นปัญหา แต่ถ้ามองดูกันในทางวิญญาณโดยหลักเกณฑ์ทางฝ่ายวิญญาณแล้ว ก็กล่าวได้ว่าโลกนี้สิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย ไม่มี ความเป็นมนุษย์หรือความเป็นโลก ที่น่าดู เหลืออยู่เลย สำหรับในทางวัตถุนั้น เมื่อเอาวัตถุเป็นเกณฑ์ ก็มีวัตถุเหลืออยู่มาก จะมีการแลกเปลี่ยนกัน ก็เพื่อผลกำไรที่มากขึ้นมากขึ้น ถ้าไม่มีกำไรก็ไม่มีใครให้อะไรแก่ใคร ถ้าไม่มีหวังที่จะได้อะไรตอบแทนก็ไม่มีใครที่ทำความดี เพราะว่ากิเลสมันเป็นอย่างนั้นเอง มันจึงบังคับคนให้เป็นแต่ในลักษณะอย่างนั้น เลยกลายเป็นการช่วยกันสร้างโลกขึ้นมาใหม่อีกแบบหนึ่ง เป็นโลกที่วุ่นวายเร่าร้อนระอุอยู่ทั่วทุกหัวระแหง ที่ลองคิดดูต่อไปว่า ถ้าอยู่กันด้วยความวุ่นวายเร่าร้อน อย่างนี้แล้ว มันจะมีอะไรที่น่า อยู่ ถ้าหากว่า จะใช้ลูกระเบิดอันร้ายกาจ มาทำลายโลกนี้เสียให้สิ้นไป ให้เกลี้ยงไปไม่มีอะไรเหลือ ก็ยังจะดีกว่า เพื่อว่า สิ่งที่ไม่น่าปรารถนา เป็นบาปเป็นอกุศลเหล่านั้น จะได้หมดกันไปเสียที และเรา ก็อาจจะเกิดโลกอันใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่ ในลักษณะที่บริสุทธิ์กว่านี้ หรือเป็นไปตามธรรมชาติ ยิ่งกว่านี้ เดี๋ยวนี้ คนกลัวระเบิดเช่นระเบิดไฮโดรเจนเป็นต้น กลัวไปทำไมกัน กลัวว่าจะพลัดพรากจากสิ่งที่กอบโกย เอาไว้ได้มากๆเท่านั้น ถ้าเขามองดูสิ่งเหล่านี้ในฐานะเป็นสิ่งที่น่าขยะแขยง รวมทั้งตัวเองด้วย คนที่มีน้ำใจเที่ยงธรรม ก็อยากให้ระเบิดที่ร้ายกาจนั้น ลงมากวาดล้างโลกนี้ให้เกลี้ยงไป แน่นอนทีเดียว เพราะมันมีความเศร้าหมองสะสมหมักหมมอยู่มากเกินไปเสียแล้ว เกินไปกว่าที่จะกวาดได้ด้วยมือของมนุษย์แล้ว ถ้ายังรักความบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือเป็นธรรม อยู่ ก็ควรจะ วานลูกระเบิดนี่ให้มาช่วยกวาด นี่จึงจะเหมาะกันหรือสมกัน กับสถานการณ์ในโลกนี้ ในขณะที่พวกเรา ก็มีอยู่กับเขาด้วยเหมือนกัน และอยู่มาในโลกนี้เป็นเวลานานเท่านี้ เห็นสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงมาอย่างไรบ้างในลักษณะอย่างนี้ ตามลำดับ ยังมองไม่เห็นว่า จะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้อย่างไร หรือว่าความร้ายนี้จะไปสิ้นสุดลงที่ตรงไหน